สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีเพื่อนๆนะครับผม มาพบกันเหมือนเดิมนะครับผมมาตามต่อนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ก็สำหรับงวดที่แล้วนะครับผมกราบประทานขออภัยท่านผู้ชมและเพื่อนๆ ทุกท่านด้วยนะครับผมไม่เข้านะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาตามต่อในงวดนี้กันครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับผม ในวันอาทิตย์นะครับผมที่สิบแปด นะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ก็ ช้านิดนึงนะครับงวดนี้โอเคครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ารับชมทุกท่านนะครับผม ผมโอสายลุยก็หาแนวทางมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ ก็ได้ไปก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับผม สักใบสองใบนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ครับผมมาตามต่อเลขเด่นโอสายลุยงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ในงวดนี้นะครับผมมาเลยครับ นี่ครับผมเลขเด่นตัวเดียวนะครับคือศูนย์นะครับ เด่นศูนย์นะครับ สามตัวชุดเดียวนะครับ คือเจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สามนะครับ สองตัวก็สี่ชุดเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม หกหกตัวรองนะครับ ตัวเน้นตัวเด่นของเราในงวดนี้ก็คือศูนย์สามนะครับ ย้ำนะครับงวดนี้คือศูนย์สามนะครับ ก็ท่านผู้ชมแล้วแต่ชอบนะครับแนวทางก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ตัวเลขก็จะมีประมาณนั้นนะครับผม ในงวดนี้นะครับเน้นๆนะครับผมก็คือศูนย์สาม สามศูนย์นะครับ ส่วนตัวอื่นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับผม เพราะหวยงวดนี้มันออกตรงกับวันศุกร์นะครับผม วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตรงกับข้างแรมนะครับผม ก็โอเคนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับโดยการกดกระดิ่งกด ถูกใจและกดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือกดติดตามช่องโอสายลุยนะครับผมจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปในครั้งต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันคลิปหน้านะครับว่าจะมีตัวไหนเด่นตัวไหนมาให้ท่าน เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะครับในงวดนี้สาธุสาธุสาธุครับ